สวัสดีครับ กระผมนายสุรศักดิ์ ชูเกียรติสกุล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วุฒิการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อายุราชการ เจ็ด ปี ครูผู้สอนรายวิชาการออกแบบและตกแต่งภาพ โดยใช้โปรแกรม Photoshop สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนโนนสูงศรีธานี อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนโนนสูงศรีธานี โรงเรียนโนนสูงศรีธานี เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ คน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ลักษณะเด่นรูปแบบการเรียนการสอน และสภาพปัญหาที่พบในห้องเรียน ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาการออกแบบและตกแต่งภาพ รหัสวิชาวแหวน สองสองสองศูนย์สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการใช้งานเครื่องมือ Selection Tool และการทำงานร่วมกับ Layer มีดังต่อไปนี้ครับ ลักษณะเด่นของการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ คือเรื่องการใช้งานเครื่องมือ Selection Tool ซึ่งเครื่องมือ Selection Tool จะมีด้วยกันอยู่หลายเครื่องมือ ซึ่งหลักๆที่ใช้ในการสอนหรือเน้นในคาบนี้ก็คือเครื่องมือคทานะครับ คุณสมบัติเด่นของเครื่องมือคทาในโปรแกรม Photoshop ก็คือการเลือกพื้นที่ผิวที่มีลักษณะโทนสีเดียวกันนะครับ อันนี้คือใจความหลักของแผนการสอนในในคาบนี้นะครับ และอีกอย่างก็คือในคาบนี้จะเป็นการสอนให้นักเรียนสร้างภาพ ดอท พี เอ็น จี คือภาพที่ไม่มีพื้นหลัง โดยผ่านการใช้เครื่องมือคทานะครับ เครื่องมือคทา และเมื่อเลือกพื้นที่ต้องการลบพื้นหลังออกแล้ว ก็ทำการลบโดยใช้ปุ่ม delete การสร้างภาพ ดอท พี เอ็น จี มีประโยชน์ก็คืออย่างแรกที่เราเห็นได้อย่างเด่นชัดคือการสร้างภาพ Inkjet การตกแต่ง Header ในเว็บบนเว็บนะครับ หรือการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถนำมาใช้ได้หลากหลายนะครับ สภาพปัญหาที่พบใน การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ประการแรกคือ นักเรียน ยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับชนิดของข้อมูล รูปภาพ แยกยังไม่ออกระหว่าง ภาพไหนมีความเหมาะสม มีความละเอียด ภาพไหนไม่เหมาะสมนำมาตัดพื้นหลัง นะครับ ประการแรกคือนักเรียนจะได้รู้ว่าภาพ แต่ละอย่างมีคุณสมบัติอย่างไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ อย่างที่สองสภาพปัญหาก็คือ เมื่อนักเรียนทำงานเรียบร้อยแล้วในการบันทึก นักเรียน ยังไม่รู้เกี่ยวกับนามสกุลของ โปรแกรม Photoshop ยังไม่รู้เกี่ยวกับนามสกุลของภาพ ดอท พี เอ็น จี หรือนามสกุลของภาพต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ เวลาบันทึกแล้วการนำไปใช้งานต่อยอดครั้งต่อไปเนี่ยสามารถทำได้ ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมกับชิ้นงานนะครับ นั่นคือสภาพปัญหาคร่าวๆ ก็คือโดยสรุปก็คือยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ ชนิดของไฟล์ภาพนะครับ ยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้งาน เครื่องมือ selection tool ยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการบันทึก ให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ ซึ่งครูก็ได้ทำการแก้ปัญหาโดยใช้เทคนิค ห้า อี นะครับ ประการแรกก็คือครูได้แนะนำก่อนให้เรียนใน รู้จักชนิดของไฟล์ภาพที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการสร้างภาพ ดอท พี เอ็น จี ประการที่สอง ครูอธิบายการใช้งานเครื่องมือ selection tool โดยเฉพาะเครื่องมือคทาในโปรแกรม Photoshop นะครับ ว่าเราสามารถนำมาใช้ในการสร้าง ภาพ ดอท พี เอ็น จี ได้อย่างไร และประการสุดท้ายก็คือการบันทึกชิ้นงาน บันทึกอย่างไร ให้สามารถนำไปใช้งานได้ หรือใช้ประโยชน์ได้ หลายๆครั้งนะครับ การสร้างภาพ ดอท พี เอ็น จี เราสร้างครั้งเดียว บันทึกไว้แล้วก็นำไปใช้นะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างไปก็คืออย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็คือปกรายงานป้าย Inkjet หรือว่า Header ของเว็บเนี่ยเราใช้ หลักการนี้ทั้งนั้น หรือเราไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ได้ประโยชน์เยอะแยะนะครับ ในการตัดพื้นหลังออกนะครับ ความคาดหวังนะครับ ความคาดหวังในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ครูผู้สอน หวัง ว่านักเรียนในห้องร้อยละแปดสิบสามารถสร้างภาพ ดอท พี เอ็น จี หรือภาพที่ไม่มีพื้นหลังได้ นะครับ และถัดไปหลังจากสร้างเสร็จแล้ว ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้การทำงานร่วมกับ layer นะครับ ซึ่งในโปรแกรม Photoshop จะเป็น layer เป็นชั้นๆนะครับ ซึ่ง สามารถตัดรูปไปแปะไว้แต่ละ layer layer บางรูปอยู่คนละสถานที่อยู่คนละจุด เราสามารถเอามารวมกันได้โดยใช้หลักการนี้นะครับ คือการทำงานร่วมกับ layer ร้อยละแปดสิบนะครับ มีความ ผู้คาดหวังมีความหวังว่าจะสร้างชิ้นงานตรงนี้ได้นะครับร้อยละแปดสิบ ก็จากการเรียนการสอนก็นักเรียนในห้องเกือบมากกว่าร้อยละแปดสิบครับ สามารถสร้างงานชิ้นตรงนี้ได้นะครับ สร้างงาน เอางานตัวนี้มาใช้ในการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ปกรายงาน header พวกนี้สามารถทำได้หมดตามที่ครูแนะนำก็จะมีบางส่วนเท่านั้นที่ เกิดปัญหาบ้าง ก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันภายในห้องนะครับ และอีก ประเด็นก็คือความคาดหวังหลังจากที่นักเรียนได้สร้าง ภาพ ดอท พี เอ็น จี นำไปใช้งานแล้วก็บันทึก แล้ว ผู้จะทำ ชิ้นงาน ก็คือนักเรียนสามารถนำชิ้นงานตรงนั้นมาใช้ในการ เป็น ผลงานของตัวเองนะครับ บางคนสามารถนำข้อมูลตรงนั้นไปใช้ในการตกแต่งปกเพื่อใช้ทำรายงานหรือว่า เป็นเล่มรายงาน portfolio ในการเพื่อยื่นศึกษาต่อ นะครับ ครูผู้สอนก็ได้ทำการแนะนำ นักเรียนในการสร้างชิ้นงานในครั้งนี้นะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนจะมีความรู้ในการ ใช้งานเครื่องมือในโปรแกรม Photoshop แล้ว นักเรียนยัง รู้จัก การ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในห้อง นะครับ แบ่งปันความรู้ อย่างที่บอกไปในข้างต้นเครื่องมือ Selection Tool มีหลายเครื่องมือ เราสามารถ นำเครื่องมือเหล่านั้นมาใช้ในการสร้างภาพแบบ พี เอ็น จี ได้นะครับ นักเรียนก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันภายในห้อง แลกเปลี่ยนความรู้ นะครับ ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคือ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งในการเรียนการสอนในห้องนะครับ สำหรับสภาพปัญหา และ ความคาดหวังในการจัดการเรียนสอนรายวิชาการออกแบบและตกแต่งภาพ ของกระผมนายสุรศักดิ์ ชูเกียรติสกุล ที่สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ